หนึ่งวันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น กลายเป็นไวรัลในช่วงวันหยุดพร้อมกับพาดหัวข่าวที่ว่าภูเก็ตอีกแล้ว เมื่อสองนักท่องเที่ยวนิวซีแลนด์ประชิดตัวกอดรัดฟัดเหวี่ยงจนดาบตำรวจสมศักดิ์ผบ.หมู่จราจรสภ.ฉลองล้มลงไปกับพื้นจนดาบตำรวจได้รับบาดเจ็บที่นิ้วมือและขาจากนั้นมีการยื้อแย่งอาวุธระหว่างนั้นดาบตำรวจสมศักดิ์พยายามป้องกันไม่ให้มีการแย่งอาวุธไปได้จนลั่นไปหนึ่งนัดโชคดีไม่มีใครเจ็บสาเหตุเรื่องนี้มาจากนักท่องเที่ยวต่างชาติสองรายขี่รถจักรยานยนต์ผ่านในลักษณะที่ใช้ความเร็วไม่ระมัดระวังทำให้ดาบตำรวจจึงเรียกให้หยุดแต่มีทีท่าหลบหนีดาบตำรวจเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเป็นหลักฐานจากนั้นนักท่องเที่ยวทั้งสองคนปัดโทรศัพท์มือถือและเข้าประชิดตัวตามภาพที่เห็นล่าสุดบิ๊กโจ๊กสุรเชษฐ์หักพานกล่าวว่าหลังรับทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสั่งการให้ดูแลตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างดีพร้อมชื่นชมการทำหน้าที่ทางนี้สั่งการให้พลตำรวจตรีทรงโปรดศิริสุขะผู้บังคับการตม.หกเพิกถอนวีซ่าสองนักท่องเที่ยวต่างชาติดำเนินคดีอย่างเฉียบขาดหลังจบคดีสั่งห้ามเข้าประเทศอีกกลายเป็นประเด็นขึ้นมาเมื่อนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาอ้างว่าถูกครูพละเรียกเก็บเงินสองร้อยบาทเป็นค่าแก้ติดรอโดยนักเรียนนำสลิปการโอนเงินร้องเรียนกับเพจอีซอขยี้ข่าวขณะครูออกมาชี้แจงอ้างว่าสื่อสารผิดพลาดเป็นการเก็บเงินเพื่อซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนหรือเพื่อจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตและโอนเงินคืนให้กับนักเรียนทุกคนแล้วส่วนเรื่องการลงระบบแก้ติดศูนย์ติดรอนั้นดำเนินการไปแล้วและขอโทษแต่เหมือนเรื่องนี้จะยังไม่จบเพราะล่าสุดอีซอขยี้ข่าวเปิดอีกแชทของนักเรียนกับครูรายนี้พร้อมระบุข้อความว่าครูบอกให้นักเรียนเขียนใบแก้มาไว้และถามว่าเทอมนี้ติดกี่ตัวจะเอาผ่านตัวเดียวหรือสามวิชาอยากผ่านไหมอยากผ่านต้องมาคุยและไม่ต้องบอกไม่ต้องพูดให้ใครฟังล่าสุดรองนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมานายชัชวาลวงจรซึ่งรับผิดชอบดูแลสถานศึกษาที่สังกัดเทศบาลของนครราชสีมาสั่งตั้งกรรมการสอบสิบห้าวันหากพบว่าครูคนนี้ผิดจริงต้องลงโทษทางวินัยและอาญาโดยไม่มีละเว้นจากกรณีฟินแลนด์ประกาศระงับวีซ่าแรงงานไทยที่เก็บเบอร์รี่ป่าทุกคนจากปมปัญหาอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้ามนุษย์ล่าสุดรัฐบาลออกมายืนยันแล้วกำลังแก้ปัญหานี้อยู่และนี่เป็นการระงับเพียงชั่วคราวเท่านั้นระยะสั้นตอนนี้จะชะลอการจะส่งแรงงานไปเก็บผลไม้ป่าที่ฟินแลนด์และสวีเดนจนกว่าจะมีการปรับระเบียบกฎหมายและข้อบังคับต่างๆที่เป็นประโยชน์กับแรงงานไทยระยะยาวจะปรับปรุงแก้ไขข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับแรงงานไทยที่ไปเก็บผลไม้ป่าที่ฟินแลนด์และสวีเดนและกำหนดโทษของนายจ้างยืนยันรัฐบาลให้ความสำคัญแก้ปัญหาค้ามนุษย์แน่นอนพร้อมเดินหน้าต่อต้านการค้ามนุษย์อย่างจริงจังปอศ.บุกยึดกางเกงช้างหนีภาษีกว่า สามหมื่น ตัวคาโกดังมูลค่าถึงหกล้านบาทโดยโกดังนี้อยู่บริเวณริมถนนเลียบด่วนกาญจนาภิเษกฝั่งใต้เขตบางขุนเทียนพฤติการก็คือมีนายทุนลักลอบนำกางเกงลายช้างจากต่างประเทศที่ไม่ผ่านขั้นตอนการเสียภาษี หรือพิธีการศุลกากรตามขั้นตอนของกฎหมาย จากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ยึดกางเกงลายช้างที่ลักลอบนำเข้าจากต่างประเทศกว่า สามหมื่น ตัวมูลค่าแล้วกว่า หก ล้านบาท โดยทราบว่าถูกลักลอบนำเข้าจากต่างประเทศเพื่อรอจำหน่ายให้กับลูกค้าในประเทศผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยตำรวจนั้นยึดของกลางไว้ทั้งหมด หลังจากนี้เตรียมขยายผลเชิญผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมาสอบสวนหากไม่มีเอกสารการเสียภาษีอย่างถูกต้อง และนำมาแสดงได้อย่างชัดเจนก็ต้องถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป